คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิด คำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ ได้มีความโชคดีนะครับ จับวินชุดมังกรทอง แตก 3 ตัวนะครับ 186 นะครับสำหรับชุดวินของเรา ก็ขอแสดงความดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ เข้าทั้งวินไทยนะครับไทยก็เข้านะครับลาวก็เข้า นะครับลาวออกวันศุกร์นะครับผมรัฐบาลไทยออกวันเสาร์ชุดวินวันเสาร์นะครับ7ก็มี 5 ก็มี 8 ก็มี แตกนะครับของรัฐบาลไทย 58 นะครับ58 แล้วก็ 78 นะครับเด้งๆก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องมีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับ สูตรนะครับ เจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับแอดก็มีเลขธูปมาแบ่งปันนะครับ ขอเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เผื่อมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่นะครับ เห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับแอดมินเห็นเป็น8นะครับเป็น9แล้วก็เป็น7นะครับ9ก็เป็นสมุมสมุมเหมือนเลข0จะเป็น9ก็ไม่เป็นจะเป็น0ก็ไม่เป็นนะครับ ก็แล้วแต่ วิจารณญาณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเผื่อมีโชคมีชัยชอบก็ค่อยตามนะครับโอเคนะครับสำหรับเลขธูปแอดก็มานำเสนอเลขธูปมาแบ่งปันทั้งเลขธูปเลขสูตรนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะไปรับชมเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับ แนวทางของข้อสอบลาวนะครับ ผมออกค่อนข้างใกล้จะปีใหม่แล้วพี่น้องออกไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ ออกค่อนข้างโหด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบไทยแล้วก็ข้อสอบลาวนะครับ จะสิ้นปีแล้วนะครับ ออกส้มแบ้ส้มแบ้นะครับ ระวังด้วย เลข10ตัวนะครับ มันส่งสัญลักษณ์มาแล้วออกแค่3ตัวถือว่าโหดสุดๆ ตั้งแต่วันที่13ธันวานะพี่น้องเห็นหรือเปล่า นะครับ เลข10ตัวออกแค่เลข2เลข3แล้วก็เลข4โหดไหมล่ะ วันที่15นะครับเลข10ตัวก็มาออก3ตัวเช่นกันก็คือเลข8เลข1และก็เลข6โหดไหมล่ะกักไว้ตั้งเยอะเลยนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับพี่น้องก็ระวังด้วยนะครับมันจะค่อนข้างเจ้าเล่ห์แล้วนะครับจะเอาไม่เอาออกฟุ่มเฟือยแล้วนะครับกักไว้นะครับ เคยมีนะครับออก2ตัวก็มีนะครับลาวพัฒนาระวังด้วยงวดนี้ถ้าชอบค่อยตาม นะครับสำหรับงวดนี้แตก3ตัวชุดวินนะครับ816นะครับก็อย่าลืมจับคู่จับวินนะครับข้อสอบไทยก็แตกชุดวินนะครับจับวินด้วยนะครับถ้าไม่ชอบตัวที่แอดคัดให้ โอเคนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็จะใช้สูตรของมังกรทอง นะครับแอดก็มี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ ใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับแอดมินก็จะมาสูตรว่าย่อให้ดูนะครับสำหรับวันศุกร์นะครับ186 3ตัวแตก นะครับบางท่านก็ได้8668นะครับชุดวินนะครับแตก186นะครับสำหรับวันเสาร์เต็มเบลนะครับผมหลังจากข้อสอบลาวออกปุ๊บลอกการบ้านกันหรือลอกเลข8นะครับลอกเลข8มาก็มี85นะครับ85ล่างนะครับข้อสอบไทยแล้วก็757นะครับได้75นะครับบางท่านได้2เด้ง นะครับสำหรับวันเสาร์ ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข9เลข5เลข7เลข4เลข6เลข2กับ0ก็คือเลขส่วนเกินนะครับก็สามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกัน แอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องวันนี้6ตัวเลยนะครับเด่นๆนะครับก็จะมีเลข2 2นะครับแล้วก็จะมี4 2 4 6นะครับผม7 5แล้วก็9 2 4 6 7 5 9นะครับสำหรับสูตรของเราสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆชอบค่อยตามนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นอยู่ที่นะครับผม เน้นรูดอยู่ที่5แล้วก็7นะครับสายวิ่งสายรูดรูด5กับ7นะครับสำหรับตัวรองนะครับตัวที่2แอดคิมจะส่งเข้าชุดเม็ดเดียวนะครับ สำหรับ5นะครับผมจะเจาะไม่เยอะนะครับ เน้นรูด5คิมจะเจาะแค่3คู่นะครับ FC พี่น้องเจาะไปเกินนั้นเดี๋ยวพี่น้องจะว่ามันเยอะ ก็จะมี05เลขนอกตารางที่คัดออกไป นะครับอะไรก็ต้องเริ่มจาก0ซะก่อนนั่นแหละ05นะครับแล้วก็54เลขในตารางนะครับแล้วก็5 5 4 4 5นะครับแล้วก็5 6 6 5กลับหัวด้วยนะครับผมสิพี่น้องถ้ามา59เดี๋ยวจะว้าวุ่นเพราะ6กับ9มันก็ตัวเดียวกันตามสำนักเขาว่านะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้นรูดอยู่ที่7นะครับจะมี07 74แล้วก็75นะครับหรือ FC พี่น้องจะจับเป็น72 74 75 76 79ก็ได้หรือจะเป็น52 54 56 59เหมือนชุดวินนะครับจับชุดวินก็ได้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้ นะครับสำหรับในกลุ่มแอดจะเจาะให้5คู่นะครับ5คู่โอกาสพลาดมันก็จะน้อย นะครับเจาะน้อยคู่โอกาสพลาดมันก็จะเยอะนะครับ FC พี่น้อง นะครับแอดคิมจะเจาะ5คู่ก็จะเลขผสมใส่ให้ด้วย นะครับสำหรับในกลุ่มของเรานะครับ สำหรับ5ก็ระวัง54นะครับ56หรือว่า59กับหัว7ก็ระวัง74 75นะครับ FC พี่น้องตามนี้นะครับสำหรับเด่น7นะครับ หรือจะ7 7 6ก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับแอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคิมคัดออกมาให้นะครับก็จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับงวดที่แล้วแตก3ตัวชุดวิน186นะครับ3ตัวเด่นนะครับก็จะมี4ตัวเด่นนะครับ4 5 7แล้วก็6นะครับแล้วก็6 6 5 7นะครับระวังด้วยนะครับเลขค่อนข้างจะออกน้อยนะครับพี่น้อง ออกพิลักพิเลนนะครับก็จะเป็น7 7 8นะครับเลขนอกตารางนะครับก็จะเป็น6 1 8 9นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ86นะครับหรือว่า89ก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับกับหัว นะครับตามนี้นะครับสำหรับแนวทางก็ตามนี้สำหรับเบิ้ลก็จะมี55 77นะครับ66นะครับกลับหัวให้ด้วยนะครับถ้ามา99แล้วจะว้าวุ่น นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่นนะครับสำหรับเลข6กับเลข8ปีเดือนนี้มามากนะครับมาเด่นมากเลย นะครับมาตลอดนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้6ตัวนะครับแอดก็คัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเด่น6ตัวนะครับก็ระวัง8 9นะครับ4 5 7 แล้วก็ 6 นะครับสำหรับแนวทาง 6 ตัวนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยงวดที่แล้วก็แตกวินตารางนะครับ 186 นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่จับคู่จับวินสำหรับ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็ชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ นะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวหรือว่าเลขวิ่งล่างวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปค้นคิดค้นหาสูตรเลขวิ่ง หรือว่าเม็ดเดียวให้ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ